สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับอออั๋นอีกแล้วครับนี่ฮะรายการแบ่งปันเช่นเคยครับนี่ วันนี้ก็มีรายการแบ่งปันเช่นเคยนะครับ ก็จะมี น่าจะเป็นมีชนะจนเล็กนะครับชนะจน65นะฮะ เฮ้ย56นี่ชนะจนเล็กปี56นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะฮะนี่ ก่อนอื่นนะครับนี่ฮะโอ้โหดู อันนี้เป็นกล่องอะไรกล่องพระบูชาหรือกล่องพระเหรียญเนี่ย ดูครับก็ เดี๋ยวเราจะแกะกล่องนะครับก็ตอนนี้ก็ยังรับเช่าเหมือนเดิมนะครับ โอ้โหกล่องใหญ่มากดูดิ เดี๋ยวเราจะแกะนะครับแล้วก็จะโทรหาเจ้าของพระยังรับเช่าเหมือนเดิมนะครับท่านใดที่ต้องการเงินด่วนนะครับก็สามารถส่งมาได้ครับบางคนต้องการเงินด่วนแต่ไม่ส่งมา 4-5 วันก็เหมือนเดิมไม่ส่งมาก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ท่านเลยนะครับนี่ เรามาแกะ โอ้โห น่าจะมือสั่นหรือเปล่า โอ้ยเลี่ยม เฮ้ย ไตรมาส59ครับนี่โอ้ย เงินลงยาน้ำเงิน โอ้ยเดี๋ยวส่อง แท้หรือเปล่าเนี่ยขอให้แท้นะครับ ดูด้านหน้า นี่ ยาเต็มเต็ม ด้านหลังเป็นอะไร เลขโค้ด6041นี่แท้ครับ ยินดีด้วยครับพี่นี่นะฮะโค้ดอุตรงนี้ แท้ครับแท้ครับ เนี่ย ราคาก็หมื่นกว่าบาทครับนี่ บางท่านราคา 6-7 พันไม่กล้าส่งครับอันนี้เป็นหมื่นฮะกล้าส่ง ยังไม่จ่ายตังค์นะครับ เดี๋ยวเรามาโทรนะครับโทรหาพี่เขาก่อนอยู่ไหนอะกล่อง โอ้กล่องมาเริ่มนึกว่าพระ บูชา เบอร์อะไรเนี่ย นี่ไง เราเตรียมแล้ว แท้ครับแท้ ยินดีด้วยครับพี่ เดี๋ยว ซ้อมไว้ก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ครับผม
พ
ดีไหมเอ่ย
ระถึงแล้ว
อ่าฮะ
นี่ ยินดีด้วยครับพระแท้ครับผม
<laughs> โอเค
<laughs> พี่ก็ลุ้นเหรอ
โคตรลุ้นเลยอะ
โอ้ เนี่ยพี่ไปได้มาจากไหนเนี่ยพี่ทำไม
อะไรนะครับ
พี่ไปได้มาจากไหนครับทำไมพี่กลัวไม่แท้
หา พี่อะเป็นยังไงดีล่ะพี่ต้องบอกก่อนว่าพี่อะศรัทธาหลวง ศรัทธาหลวงพ่อรวยมาก
ครับผม
แล้วจังหวะแบบว่าเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
พี่ไปกราบท่านเนาะ
ครับ
พี่ก็ไม่ได้ พี่ขอเลี้ยงสวนพี่แล้วกันพี่บอกอย่างนี้ดีกว่าเพราะพี่ทำสวนพริก
ครับ
พี่รู้มาว่าลึกๆหลวงครอบครัวของหลวงพ่อรวยเขาปลูกสวนพริกมาก่อน
อ๋อ
พี่ก็เลยไปขอเรื่องนี้
ครับ
พระองค์เนี้ย คืออยู่ดีๆเนี่ย
ครับ
คือพี่ไม่รู้หรอกว่ามีน้องในกลุ่มเนี่ยว่าแบบเขามีหลวงพ่อรวย
ครับ
อยู่ดีๆพี่เห็นที่คอเขาวันนั้น เขาก็เลย
อ๋อ
พี่เห็นอยู่ดีๆพี่ไม่ได้ขอหลวงพ่อนะหลวงพ่อมาหาพี่เองนะ
เหรอโอ้โห
อันเนี้ยก็คือพี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยพอดีพี่ศรัทธามากแล้วพระองค์เนี้ยที่อยู่กับคอน้องคนเก่าเนี่ย
ครับ
พี่เคยขอมาลองใส่แล้วรอบหนึ่ง
อืม
แล้วก็พี่ก็คืนน้องเขาไปเพราะพี่ยังไม่มีตังค์เอาตอนนั้น
ยืมใส่ก่อน
แล้วอยู่ดีๆ ขอยืมใส่วันหนึ่งว่าจะรู้สึกร้อนจะรู้สึกอะไรหรือเปล่าไง
โอ้โห
ต้องลองของอย่างนี้ก็คือแบบเฮ้ยใส่แล้วสบายใจมาก
อ่า ครับ
พี่ก็คืนน้องเข้าไปนะคือตอนนั้นน้องมันยังไม่เดือดร้อน
อืม
แล้วก็มันมีอยู่ช็อตหนึ่ง พี่เจอน้องเขาอีกวันหนึ่งพี่ก็ถามอ้าวหลวงพ่อไปไหนอ่ะ
อืม
น้องบอกว่ามันเอาไปจำนำไว้ ที่หนึ่ง
ครับ
พี่ถามว่าไปจำไว้เท่าไหร่ บอกว่า 9,000 ครับพี่รวมค่าดอกอีก 2,000 พี่ก็เลยบอกว่า
อืม
โทรติดต่อคนจำนำไว้เลยว่ายังอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวไปถ่ายมา
คือพ ระองค์เนี้ยพี่เอาขึ้นคอตลอด
อ๋อ
ก่อนจะโทรหาออันเนี่ยแหละ
ครับ
พี่ใช้มาประมาณ7 เดือนโอ้ดีมากพี่บอกได้แค่นี้ว่าไตรมาสดีมาก
ครับนี่ประสบการณ์
ชีวิต ราบรื่นคือเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่แนะนำนะถ้าเกิดมีคนฟังอยู่นะ
ครับ
ไตรมาสเนี่ยชีวิตจะราบรื่นมากคือสบายอ่ะ
นี่ นี่
คือเงินไม่ขาดนะแต่ไม่มีเป็นก้อน
ครับ อืม
เข้าใจไหม
ครับเข้าใจ
คือเข้าทุกวันแต่ไม่ได้เข้ามาแบบ10,000 20,000 300-400เนี่ยคือมีใช้ทุกวันอ่ะ
ครับ อ๋อคือมีใช้ไม่ขาดมือ
คืออยู่ดีๆพี่ก็ได้ตังค์อ่ะพี่ตื่นเช้ามาเนี่ยคนโทรตามละ
อืม ครับ
ให้ออกไปนี่ไปนั่นหน่อยได้ละ 200-300ทุกวัน
อ่า โอ้โหดีมากเลย
โอ้ไตรมาสแจ๋วแจ๋วเจ๋งเจ๋งมาก
แจ๋วเลยใช้ได้ดี
อ่าฮะ
แล้วสรุป
พี่ก็
องค์นี้พี่ได้มากี่บาทเนี่ยผมถาม
พี่ได้มา11,000ครับผม
โอ้โห11,000สุดยอดเลย
ก็น้องมันเอาไปจำไว้ 9,000
ครับพร้อมดอก
แล้วก็พร้อมดอกอีก 2,000 พี่ก็เลยบอกว่าเอาตังค์ไปไม่ใช่คืนมา
<laughs> โอ้โห
อยู่ดีๆวันนั้นก็มีตังค์อีกนะ
ครับ
คือปกติอ่ะพี่ก็ไม่มีพี่ก็พอมีเนาะพี่กลับมาคุยกับแม่ แม่พอดีหลวงพ่อมาหาแล้วน้องมันเอาไปจำนำไว้
ครับ
แม่เขาก็บอกเท่าไหร่อยู่ดีๆแม่พี่ไม่เคยบอกอย่างนี้
โอ้โหเท่าไหร่เลยเหรอ
เออแม่พี่ก็บอกว่าเท่าไหร่จะให้ช่วยเท่าไหร่ พี่ก็บอกกันคนละครึ่งแล้วกัน
คือคนละครึ่ง โอ้โห
เออพี่คิดดูโอ้ยสุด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 
แท้เลย
องค์นี้สุดสุด
ครับผม
พี่
อ่า
เออ
นี่เดี๋ยวผมติดต่อไปในแชทนะครับพวกเลขบัญชีพวกสลิปอะครับพี่
ได้ครับได้พี่ถือเคสนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนพระของอออั๋นด้วย
นะครับ
พี่ขอให้แบบ
อ๋อ ต้องมีพ่อรวยด้วยใช่ไหมพ่อรวย ไปติดไว้
ใช่พอปล่อยแล้วก็ต้องเช่าคืนสิ
ครับ
ต้องลองเปลี่ยนรุ่นดู
อ่า ต้องมีพ่อรวยติดไว้
ไตรมาสได้ลองแล้วสุดยอดพุทธคุณสุดยอดมาก
ครับผม นี่
ก็เดี๋ยวพี่จะลองเปลี่ยนรุ่นดู
ได้โอเค
โอเคโอเคครับเดี๋ยวไปคุยในแชทก็ได้ขอบคุณมากครับลุ้นมากมากเลย
ได้ครับ <laughs> ครับผมครับพี่
<laughs> โอเคโอเคครับผมครับ
สวัสดีครับ นี่นะครับก็ จากปากผู้ใช้นะครับจากปากผู้ใช้เหรียญแท้ประสบการณ์มีแน่นอนครับนี่ สุดยอดพี่เขาได้มา11,000โอ้โหพี่ได้กำไรกี่บาทเนี่ยหลายพันนะเนี่ยจากผมเนี่ยพี่โอ้โห โอเคครับท่านใดมีผมรับเช่านะครับนี่ฮะรับเช่าจริงนะครับก็ add ไลน์มาครับผม add ไลน์มานะฮะก็จะขึ้นนี่ครับไลน์นี้โปรไฟล์นี้เลยครับออั๋น จําเริญบุญครับถ้า add เบอร์นี้ก็จะขึ้นเลยนะครับโปรไฟล์นี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมชนะจนนะครับนี่ชนะจนเล็กนะครับนี่ฮะปีพ.ศ. 2556ครับนี่ ดูหน้ากล่องครับผม วันนี้มีมา2เหรียญนะครับ2เหรียญดูฮะ นี่ให้แคปกันก่อนครับสวยครับบอกเลยฮะสวยครับนี่ เป็นเหรียญแท้ทันนิยมด้วยนะฮะ รุ่นนี้ครับชนะจน56นะครับ ทองแดงดูฮะโอ้โหดูดิ นี่ เหรียญไหนก็ได้สวยหมดครับนี่ เดี๋ยวเรามาชมนะครับ ชมก่อนเดี๋ยวส่องให้ดู ชนะจน ทองแดงโอ้โหดูครับนี่อันนี้จะเป็นโค้ดนะครับ ดูครับ เล็บมีไหมเล็บติดนะครับนี่ฮะตัวหนังสือชนะจนนะครับ สวยเลย นี่ มีมา2เหรียญดูครับ ดูฮะนี่ห่วง ชมอีกเหรียญหนึ่ง นี่ดูครับดูสีผิวครับนี่ ลุงเลยดูดิ ฮะ สวยนะครับบอกเลย นี่ สุดยอดครับผม นี่ฮะโค้ดนะ โอ้ดูดิ มีอะไรติดด้วยกำมะหยี่สีแดง นี่ครับดูห่วง สุดยอดสวยคมชัด นะครับ เรียบร้อยนะฮะนี่ครับมีมาแบ่ง2เหรียญนะครับ2เหรียญอยากได้เหรียญไหนก็ ลองแคปไว้ครับผม เหรียญไหนดูครับ นี่ เหรียญละ800เท่านั้นครับไม่แพงครับผม800เท่านั้น นี่ทองแดงชัดๆนะครับสวยๆนะฮะโอเคครับก็ เดี๋ยวขึ้นไลน์นะครับเบอร์โทรไว้ให้นะครับมีเพจด้วยนะฮะทักข้อความเพจมาครับหรือจะแอดไลน์นะฮะส่งรูปมาก็ได้ครับผมรับเช่าเหมือนเดิมนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ